การพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพเป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปด หมู่ที่ สิบสอง ถนนด่านขุนทดหนองสวง ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน นายสุภพงษาจันทรัง เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ นายชโลมตรีศักดิ์ ดอกเตอร์จักราวุธวิจก นางกนิษฐาช่างถม และนายณัฐกรแสงจันทร์ โดยมีภาระกลุ่มงานทั้งสิ้น สิบ กลุ่มงานประกอบด้วย กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากร กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน กำกับดูแลเขตพื้นที่บริหาร หก อำเภอได้แก่ อำเภอด่านขุนทด อำเภอเทพารักษ์ อำเภอขามทะเลสอ อำเภอโนนไทย อำเภอขามสแกแสง และอำเภอพระทองคำ บริหารจัดการศึกษาในรูปแบบศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจำนวน สิบห้า ศูนย์ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ มีจำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปด โรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน การขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า มีการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีความสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด กล่าวคือ ได้ขับเคลื่อนนโยบายโดยการนำโครงการหลักทั้ง ห้า โครงการ บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ หนึ่ง โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สาม โครงการขับเคลื่อนงานด้านสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สี่ โครงการสนุกการเรียนรู้กับสารานุกรมไทย ห้า โครงการหลักสูตรท้องถิ่นโคราชบ้านเอ๋ง การจัดแผนดังกล่าวได้คำนึงถึงความสอดคล้องกับแผนระดับหนึ่ง ได้แก่ ยุทธศาสตร์ชาติ แผนระดับสอง ได้แก่ แผนแม่บทที่เกี่ยวข้อง แผนปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ และแผนระดับสาม ได้แก่ แผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา แผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนอื่นๆ นอกจากนี้ยังใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยดำเนินการตามระบบกระบวนการ พี ดี ซี เอ เน้นการมีส่วนร่วม และมีความสอดคล้องกับภารกิจ บริบทขององค์กร และนโยบายทุกระดับ โดยจัดทำโครงการทุกโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีตามโมเดล เอ็กซ์ วาย แซด ซึ่งในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ได้ดำเนินการจัดทำ สี่ ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ขั้นการเตรียมการวางแผน ได้ศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนโยบายของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการกำหนดทิศทาง การพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ รวมทั้งทบทวนภารกิจ โดยผ่านกระบวนการประชุม วิเคราะห์องค์กร ร่วมกันปรึกษาหารือของคณะกรรมการการจัดทำแผน เน้นการมีส่วนร่วม ทั้งจากผู้บริหารระดับเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ตัวแทนกตปน สอง ขั้นการวางแผน คณะกรรมการจัดทำแผนได้ร่วมกันวางแผน และทบทวนนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท และนโยบายที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกันกำหนดทิศทางในการพัฒนาการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ สาม ขั้นการนำแผนไปปฏิบัติ เป็นขั้นตอนที่แผนผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด และขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในรูปแบบของการจัดทำโครงการ กิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินงาน ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก คณะกรรมการในการพิจารณากรอบวงเงินงบประมาณ ได้ร่วมกันพิจารณาการจัดสรรงบประมาณในวงเงินที่ได้รับจัดสรรจำนวน ห้า ล้านบาท โดยจัดสรรงบประมาณเป็นงบประจำ เพื่อบริหารจัดการสำนักงานจำนวน สาม ล้านบาท และงบพัฒนาการศึกษาจำนวน สอง ล้านบาท โดยขับเคลื่อนในรูปแบบโครงการจำนวน สามสิบเจ็ด โครงการ สี่ ขั้นการติดตามและประเมินผล เป็นกิจกรรมที่ผู้รับผิดชอบโครงการจะต้องนำโครงการเข้าระบบการติดตามประเมินผลแห่งชาติ หรือ อี เมนส์ และรายงานความก้าวหน้าในระบบ ตามรายไตรมาสในการใช้จ่ายงบประมาณในโครงการ นอกจากรายงานในระบบแล้ว ยังมีการรายงานข้อมูลเป็นรายไตรมาส ส่งกลุ่มติดตามและประเมินผลทราบ